ไดโนเสาร์ โอ้ขยับตัวจัด
ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ไดโนเสาร์
ชอบไหม เฮ้ยทำหน้าเหวอยังไงวะน่ะ จัดพร้อมหรือยังจัดพร้อมหรือยัง จัดพร้อมหรือยังจัด
ทำเยอะแยะ
นี่จัดโอ้โห ตอนนี้เราอยู่เข้าถ้ำไดโนเสาร์
ไข่ไข่
ไข่ไดโนเสาร์ จัดเห็นไหมจัดเห็นเปล่า เอ๊ะจัดกลัวไหมไม่กลัวหรอกนี่ น้องไดโนเสาร์ ดูดิ
ใครเขาใส่เหรียญ
อ่างรับทรัพย์เขาก็ เขาให้ใส่ตังค์ได้ ไม่มีอะไรหรอกมีแค่นี้แหละ แจ๊ด เป็นไงมั่ง ชอบไหม ไม่มีอะไรละ
ทำดีอยู่
พอหินย่อหินย้อยหินย่องหินง้อย นี่อะไรวะน่ะเขี้ยว ฟอสซิล
ปลาปลาหมึกนน
ปลาหมึก โอ้ตกแรงซะด้วย
สวยกว่าน้ำตกจริงอีก
แจ๊ด
เออ
แจ๊ด แจ๊ดหน้าไม่โอเลย ลงไปถ่ายรูป ไปเดินไปเดินไป <laughs> จันมอง กลัวจัดอะ
เร็วลูกจับหน่อย
ไม่
เสียตังค์เป็นพันแล้วนะเนี่ย
แต่ตังเป็นพันกลัวไหม
จับจับแล้วหน่อยนึง
<laughs>
จับจับจับ
กลัวกลัว
เย้เก่งมาก
จักรจีจักรจีไหนจับดิ
อ่ะจับไป ก็ดี <laughs> เห็นไหมไม่กลัวแล้วใช่ไหมครับลูก
เอ๊ จับเลยจับเลย บีบ
สีกสีเออเห็นไหมไม่กลัวเนาะ
จิก
ได้จับได้เหมือนกันลูก
มันเป็นของเล่นมันเป็นของเล่น
จับหางมันหน่อย กลัวเก่งเลย
จิกจิก
โอ้ยเจอโอ้ยดูปลาเนี่ย ปลายักษ์ ไล่มัน
<laughs> โน่นไปดูปลาโน่น
ปลายักษ์ยักษ์
ตาเขาเรียกว่าตาออกนอกหน้าเนี่ย ตาออกนอกหน้า
ตาจะหล่น
ตาออกนอกหน้าแล้ว จัดยังไง จัด
ปลา
ดูตาปลาดิ
จัดทำไม อู้ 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 อู้นี่นะ อู้ อู้ คอสูงมากเลย ตัวนี้มันไม่ร้อง